สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆมาเจอกับคุณครูมากกี้นะคะสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องหน่วยต้นไม้นะคะ แต่ก่อนเด็กๆที่จะไปทำกิจกรรมของคุณครูมากกี้นะคะ เด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกับคุณครูมากกี้กันก่อนค่ะ ไปเต้นเพลงคุณค่าของต้นไม้ค่ะ ไปชมกันเลย
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
วันนี้กิจกรรมของเด็กๆมีคือประดิษฐ์ภาพจากใบไม้นะคะ เพราะสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องต้นไม้ท่ีรักนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาประดิษฐ์ภาพจากใบไม้นะคะ ใบไม้ที่คุณครูเลือกนำมาใช้วันนี้นะคะ นี่นะคะ ใบไม้อะไรก็ได้ที่เราหาตามข้างบ้านนะคะ อย่างที่สองคือกรรไกร กาว สีแล้วก็กระดาษ A4 ค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆก็คิดก่อนว่าเราจะทำเป็นรูปอะไรดีนะคะสำหรับของคุณครูวันนี้นะคะ
โอเค
คุณครูจะทำเป็นรูปอะไรนะเด็กๆมาดูกัน เราเอาใบไม้นะคะ ทากาว คุณครูขออนุญาตใช้มือนะคะ เมื่อเราติดแล้วนะคะ เราก็ต่อเติมให้เป็นเรื่องราวนะคะ แล้วผู้ปกครองอย่าลืม เขียนเรื่องราวที่เด็กๆเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ของคุณครูเป็นรูปอะไรนะ เด็กๆพอจะเดาออกได้หรือยังคะ ของคุณครูเป็นรูปอะไรเอ่ย นี่คุณครูติดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะต้องต่อเติม คุณครูใช้สี ดำนะคะ ในการต่อเติมของคุณครู คุณครูจะทำเป็นรูปผีเสื้อ ผีเสื้อมีหนวด เด็กๆจะเจอผีเสื้อที่ไหนคะ ใช่แล้ว บนท้องฟ้า บนท้องฟ้ามีอะไรคะ ก้อนเมฆ ผีเสื้อชอบบินบริเวณไหนคะ ใช่แล้ว บริเวณที่มีดอกไม้ นี่คุณครูก็จะวาดหญ้านะคะ มีก้านมัน ดอกไม้ของคุณครูจะเป็นสีแดงกลมๆนะคะ ดอกไม้เราวาดได้หลายแบบเลยค่ะ วงกลม4วงก็จะได้เป็นดอกไม้1ดอกนะคะเด็กๆ หรือว่า5วงก็ได้นะคะ
นี่นะคะของคุณครูเสร็จแล้ว แล้วของเด็กๆล่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผลงานของเด็กๆ แล้วเอามาส่งคุณครูนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย